สวัสดีค่ะ ฟ้าจาก UCF Property คลิปนี้จะมาแนะนำที่ดินทำเลดี ทำเลศักยภาพ หน้ากว้างติดถนนอรุณอมรินทร์ถึง เก้าสิบ เมตร และใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ติดถนนอรุณอมรินทร์ใกล้กับซอยอรุณอมรินทร์ ยี่สิบหก เนื้อที่ทั้งหมด 497 ตารางวา หรือ หนึ่ง ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ หน้ากว้างติดถนน เก้าสิบ เมตร รูปแปลงที่ดินจะเป็นตามรูปนี้ค่ะ เป็นผังสีน้ำตาล ภายในมีอาคารชั้นเดียวหนึ่งหลัง พร้อมที่จอดรถกว่า ยี่สิบ คัน แปลงนี้นะคะเหมาะจะทำร้านอาหารขนาดใหญ่ คลินิก ออฟฟิศ สำนักงาน หรือธุรกิจที่ต้องการที่จอดรถจำนวนมากค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีโรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธร โรงพยาบาลศิริราช ตลาดวังหลัง โรงพยาบาลธนบุรี วัดพระแก้ว สนามหลวง มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า สะพานอรุณอมรินทร์ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะ ค่าธรรมเนียมการโอนผู้จะซื้อชำระทั้งหมด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดินติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ